การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนแม่ค้าสุดโกงกับลูกสาวจอมโอ้อวด สวัสดีค่ะทุกคนพี่แตงกวาเองค่ะสำหรับเรื่องนี้มาจาก2หัวข้อเลยนะคะ นั่นก็คือโกงเงินลูกค้าและหัวข้อคนขี้อวดค่ะ จากนี้ใครที่แนะนำการ์ตูนหรือละครนะคะ แล้วไม่ได้ทิ้งชื่อเอาไว้ พี่อาจจะไม่ได้พูดชื่อนะคะ ยกเว้นคนเดิมๆที่พี่รู้ชื่ออยู่แล้วค่ะ
นี่อย่ามาทำเป็นโกงกันหน้าด้านๆแบบนี้ เมื่อกี้ฉันให้แบงค์พันคุณไปนะ
แบงค์พงแบงค์พันอะไรที่ไหนกันคะ ฉันได้แบงค์ร้อย มันก็พอดีแล้วนี่ไม่ต้องทอน
อ๋อนี่แม่ค้าคิดจะหัวหมอเล่นแบบนี้ใช่ไหม
ถ้าคุณคิดว่าฉันโกง ไหนล่ะคะหลักฐานคุณมีไหมล่ะ
ถ้าจะหากินกันแบบนี้ คอยดูเถอะ ฉันจะไปแจ้งความ
เชิญเลยค่ะคุณ แต่ฉันแนะนำนะ ไปหาหลักฐานมาให้ได้ก่อน นี่แม่ค้าครับ แล้วไหนล่ะครับ เงินทอนน่ะ จะต้องทอนอะไรกันคะคุณ เมื่อกี้คุณให้แบงค์20ฉันมานะ ตลกแล้วผมให้แบงค์ร้อยคุณไป หลักฐานล่ะคะ มีไหม เอาเถอะเงินไม่กี่สิบ ถ้าอยากได้นักผมจะทำบุญให้ แต่ผมจะไม่เข้ามาซื้อของร้านนี้อีกต่อไป เชิญค่ะตามสบายเอาที่สบายใจ สวยชะมัด เอายังไงดีพวกเรายายมะนาวเดินมานู่นแล้ว
อย่างนี้ต้องเตรียมรับมือ
ทายสิวันนี้ยายนั่นจะมาอวดอะไรอีก
ก็คงอวดความร่ำรวยอีกตามเคย
อุ๊ยเพื่อนๆจ้ามารวมตัวกันอยู่ตรงนี้เอง ฉันก็หาแทบแย่ นี่พวกเธอดูสิ แม่ฉันน่ะใจดีใจดีนะ ซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ให้ฉันด้วยอะรุ่นเนี้ยแพงนะจะบอกให้ นี่มะนาว ฉันว่านะ มือถือใช้กันธรรมดาก็พอแล้ว มีดีเกินไปก็อาจจะหายได้นะ ก็เงี้ย เธอไม่มีปัญญาซื้อก็เลยอิจฉาฉันละสิท่า แหมต้องมาทางโต๊ะนี้บ้าง เดี๋ยวเพื่อนโต๊ะนี้จะน้อยใจ ให้ตายสิ วันนี้อากาศมันร้อนนะว่าไหมพวกเธอ ต้องหาอะไรขึ้นมาพัดเนี่ย ยายนี่จงใจอวดเงินกับพวกเราชัดๆ
เบื่อนางจริงๆเลย ชอบโอ้อวดไม่เลิก
อุ๊ยมองอะไรกันจ้าฉันน่ะเป็นลูกสาวเจ้าของห้างใหญ่เชียวนะ คุณแม่น่ะมักจะให้เงินมาเป็นปึกๆแบบนี้แหละ แทบจะให้มาพับจรวดเล่นกันเลยทีเดียวล่ะ <laughs>
เอาเข้าไป
ใครก็ได้ไปเสกให้แม่นี่หายไปทีเถอะน่ารำคาญชะมัด
นี่พวกเรามาเดากันไหมว่าคราวหน้าแม่นั่นน่ะจะมาโอ้อวดอะไรกับพวกเราอีกอะ
ไม่รู้สิ แต่ที่แน่ๆนะหมั่นไส้มาก กลับมาแล้วค่ะแม่ คิดถึงหนูไหม ลูกคนนี้เสียงอ่อนเสียงหวานมาอีกแล้วนะ ในเมื่อเดาออกอยู่แล้วก็หยิบมาให้หนูเลยสิคะ อะไรกัน เมื่อวานฉันก็เพิ่งให้แกไป นี่แกใช้ไปหมดแล้วเหรอ แหมแม่วันวันหนึ่งอะแม่โกงเงินลูกค้าได้ตั้งเยอะอะแบ่งๆมาให้ฉันบ้างจะเป็นไรไป แต่แกใช้เงินเปลืองเกินไปแล้วนะมะนาว ก็ฉันบอกเพื่อนว่าฉันเป็นลูกสาวเจ้าของห้างใหญ่อะถ้าไม่มีของแพงๆหรือว่าพวกของแบรนด์เนมใช้อะก็เสียหน้าแย่สิแม่ ดีจริงๆเลยลูกสาวฉัน ดูสิจ้าเพื่อนๆ วันนี้น่ะฉันได้กระเป๋าแบรนด์เนมมาด้วยนะ คุณแม่ของฉันน่ะซื้อมาให้
หรอ ดีใจด้วยนะ
นอกจากฉันจะมีของพวกนี้แล้วนะ ที่บ้านของฉันน่ะยังมีเฮลิคอปเตอร์ รถสปอร์ตตั้งหลายคันแน่ <laughs>
โมเดลของเล่นล่ะสิไม่ว่า
ใช่ไหมฉันก็ว่ายายเนี่ยปลอม วันหยุดอากาศดีๆแบบนี้ได้ออกมาเดินเล่นก็ค่อยสบายใจหน่อย อุ๊ยนั่นมันกลุ่มเพื่อนเรานี่นา ต้องเข้าไปโอ้อวดอะไรสักหน่อยแล้ว นี่พวกเธอเห็นไหมนั่นมันยายมะนาวนี่
ให้ตายเดินมาทางนี้แล้วด้วย
ให้ฉันทายไหมฉันว่านางจะต้องพูดว่าชุดของพวกเธอเนี่ยมันช่างเอาซะจริงๆแหมคิดจะออกมากินอะไรกันเนี่ยก็ไม่ชวนฉันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ แต่พูดถึงนะไม่ชวนก็ดีแล้วล่ะของพวกเนี้ยฉันกินไม่ได้หรอกฉันน่ะจะต้องกินสเต็กเนื้ออย่างดี นั่นไงนั่นไงนางเริ่มแล้ว อุ๊ยตายแล้วนะจ๊ะพวกเธอเสื้อผ้าพวกนี้นะพวกเธอใส่มาได้ยังไงอะฉันน่ะใส่ไม่ได้เลยมันคันต้องใส่แบรนด์เนมเท่านั้น แล้วก็อีกอย่างนะมันเอาสุดๆไปเลยอะเชยมากๆ
นั่นไงล่ะ ผิดจากที่ฉันเดาไว้ซะเมื่อไหร่ นางจะต้องพูดแบบนี้
ยายนี่จะรู้ตัวไหมเนี่ยว่าตัวเองน่ะเป็นมลภาวะกับสิ่งแวดล้อมชะมัด เอาล่ะเอาล่ะฉันต้องไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะวันนี้มีดินเนอร์กับคุณแม่ เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะคะ ผมบอกว่าผมเป็นตำรวจนี่ไงบัตรของผมผมจะมาจับกุมคุณ มีคนไปแจ้งความที่สน.และลงบันทึกประจำวันเกี่ยวกับร้านของคุณเอาไว้มากเลยว่าโกงเงินลูกค้าบ่อย แต่พวกเขาก็ไม่มีหลักฐานนี่คะคุณตำรวจถ้าไม่มีจะมาจับฉันได้ยังไง พวกเขาไม่มีแต่ผมมีผมน่ะแอบซุ่มดูคุณหลายวันแล้วแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอเก็บเอาไว้ด้วย อะไรนะ ถ้าเข้าใจแล้วก็ช่วยไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ ทำยังไงดีล่ะเราจนมุมแล้ว อะไรนะแม่ ตอนนี้แม่อยู่ที่โรงพักงั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ ดันแจ็คพอตแตก โดนตำรวจแอบถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะ เป็นโอกาสแล้วนะ คราวนี้ล่ะ เราสะกดรอยตามนางไปดีกว่า จะได้รู้กันสักทีว่ายายมะนาวน่ะ รวยจริงหรือรวยแก เซ็งจริงๆเลย ฉันมาแล้วแม่ มะนาว เอ็งเอากระเป๋าแบรนด์เนมกับโทรศัพท์มือถือแพงๆที่เอ็งซื้อเก็บไว้อะไปขายก่อนได้ไหมลูก แล้วเอาเงินมาประกันตัวแม่ เรื่องอะไรล่ะแม่ ถ้าไม่มีของพวกนั้นน่ะ แล้วฉันจะเอาอะไรไปอวดกับพวกเพื่อนๆ มะนาว นี่เอ็งเห็นของพวกนั้นสำคัญกว่าแม่อีกเหรอ
นี่นะหรอมะนาวที่เธอบอกว่าจะมาดินเนอร์สุดหรูกับแม่น่ะ ที่สอนอเนี่ยนะ
นี่พวกเธอสะกดรอยตามฉันมางั้นเหรอ
ช่วยไม่ได้นะ ถ้าไม่ทำแบบนี้จะรู้ได้ยังไง ว่าเธอเป็นคนลวงโลกและโอ้อวดแค่ไหน
คบไม่ได้เลยเธอเนี่ย โกหกเพื่อนว่าตัวเองเป็นลูกสาวเจ้าของห้างใหญ่
ช่างเถอะ เรื่องนั้นน่ะไม่เท่าไหร่ แต่เรื่องที่เธอชอบมาโอ้อวดพวกเรานี่สิ มันน่ารำคาญจริง ๆ เลยรู้ตัวหรือเปล่า
ฉันว่านะ ตั้งแต่วันนี้ไปพวกเราเลิกคบกับยายนี่ดีกว่า เดี๋ยวสิพวกเธอใจเย็นๆ ฉันขอโทษ ยังจะมีหน้ามาขอโทษอีก ใช่ ฉันน่ะเป็นคนจน เป็นแค่ลูกแม่ค้า แต่ฉันผิดเหรอ ที่ฉันน่ะอยากจะมีแบบคนอื่นเขาบ้างอะ
มันไม่ผิดหรอกนะ แต่มันผิดที่เธอชอบมาอวดคนอื่น ชอบมาโกหกคนอื่น ไปกันดีกว่าพวกเรา อย่ามาเสียเวลาคุยกับคนแบบนี้เลย
เดี๋ยวสิพวกเธอฟังฉันก่อน นี่มันเป็นผลจากสิ่งที่ฉันทำมาทั้งหมดสินะ จบแล้วค่ะสำหรับเรื่องนี้ ขอขอบคุณการแนะนำด้วยนะคะ และใครที่บังเอิญเพิ่งจะผ่านมาดูแล้วชอบผลงานพี่ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย